ทายคำอ่านจากคำที่กำหนด คำไทยในวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ข้อ 1 อ่านว่าอย่างไร ข้อมูล ชีวิต ดำรง อ่านว่า ชีวิต ข้อ 2 อ่านว่าอย่างไร สังเกต ลักษณะ กิจกรรม อ่านว่า กิจกรรม ข้อ 3 อ่านว่าอย่างไร ข้อมูล ปกติ ชีวิต อ่านว่า ข้อมูล ข้อ 4 อ่านว่าอย่างไร สังเกต ปกติ ลักษณะ อ่านว่า ปกติ ข้อ 5 อ่านว่าอย่างไร อาศัย ข้อมูล ปกติ อ่านว่า อาศัย ข้อ 6 อ่านว่าอย่างไร สามารถ ชีวิต ลักษณะ อ่านว่า ลักษณะ ข้อ 7 อ่านว่าอย่างไร สังเกต ข้อมูล สามารถ อ่านว่า สังเกต ข้อ 8 อ่านว่าอย่างไร สังเกต กิจกรรม หน้าที่ อ่านว่า หน้าที่ ข้อ 9 อ่านว่าอย่างไร ปกติ ดำรง กิจกรรม อ่านว่า ดำรง ข้อ 10 อ่านว่าอย่างไร ลักษณะ สามารถ สังเกต อ่านว่า สามารถ